สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปในช่อง PalmBR เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับคลิป อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอข้อมูล สิบ หุ้นปลอดภัย พื้นฐานแกร่ง สู้ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งผมก็ได้รวบรวมข้อมูลบริษัทขนาดใหญ่ที่อยู่ในกลุ่ม SET หนึ่งร้อย เป็นบริษัทที่มีงบการเงินมั่นคง มีผลประกอบการที่ดี โดยมีกำไรในช่วง สาม ปีย้อนหลังนะครับ หุ้นแต่ละตัวนั้นก็เป็นหุ้นที่แนะนำสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในระยะยาว รวมทั้ง ดี ซี เอ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่ามีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจบ้างครับ สำหรับหุ้นตัวแรกนะครับก็คือ บี ดี เอ็ม เอส บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ โดยมีเครือข่ายในไทยและกัมพูชา ดำเนินการภายใต้ หก กลุ่ม คือกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพ กลุ่มโรงพยาบาลสมิติเวช กลุ่มโรงพยาบาลพญาไท กลุ่มโรงพยาบาลเปาโล กลุ่มโรงพยาบาลรอยัล และโรงพยาบาล บี เอ็น เอส ครับนอกจากนี้ยังมีธุรกิจที่ให้การสนับสนุนด้านการแพทย์ ได้แก่ธุรกิจห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ธุรกิจผลิตยา และผลิตน้ำเกลือครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ งบการเงินไตรมาสสอง ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับค่าสถิติที่สำคัญ ค่า พี อี สี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี ห้าจุดสามห้า เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายเงินปันผลปี หกห้า จ่ายเงินปันผล ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยจ่ายเงินปันผลครั้งที่หนึ่ง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนมีนาคม เงินปันผล ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น และครั้งที่สอง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนกันยายน เงินปันผล สามสิบ สตางค์ต่อหุ้นการจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล สามสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับหุ้นตัวที่สองนะครับก็คือ บี ซี เอช บริษัทบางกอกเชน ฮอสปิทอล จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจดำเนินธุรกิจโรงพยาบาล ซึ่งมีโรงพยาบาลในเครือทั้งหมด สิบสาม แห่ง และโพลีคลินิก หนึ่ง แห่ง ตั้งอยู่ในกรุงเทพและต่างจังหวัด เพื่อให้บริการทางการแพทย์ ภายใต้ สี่ กลุ่มโรงพยาบาลคือ หนึ่ง โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล สอง กลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล สาม กลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ และ สี่ กลุ่มโรงพยาบาลการุณเวชครับราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ งบการเงินไตรมาสสอง ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม สองหมื่น สี่พันแปดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับ ค่าสถิติที่สำคัญ ค่า พี อี ห้าจุดศูนย์สอง เท่า ค่า พี บี วี สามจุดหนึ่งหก เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายเงินปันผลปี หกห้า จ่ายเงินปันผลรวม หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยครั้งที่หนึ่ง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล หนึ่ง บาทต่อหุ้น และครั้งที่สอง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนสิงหาคม เงินปันผล สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นการจ่ายเงินปันผลย้อนหลัง สอง ปี ปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล สามสิบสาม สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล ยี่สิบสาม สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่สามนะครับก็คือ ซี พี ออล บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมายการค้า เซเว่นอีเลฟเว่น มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน สาขา และให้สิทธิ์แก่ผู้ค้าปลีกรายอื่น ในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย และลงทุนในธุรกิจสนับสนุนธุรกิจร้านค้าสะดวกซื้อ อาทิ ผลิตและจำหน่ายอาหารสำเร็จรูปและเบเกอรี่ ตัวแทนรับชำระเงินค่าสินค้าและบริการครับราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทต่อหนึ่งหุ้นครับ งบการเงินไตรมาส สอง ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หกพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ ค่าสถิติที่สำคัญ ค่า พี อี สามสิบสามจุดเจ็ดสอง เท่า ค่า พี บี วี สี่จุดเจ็ดหนึ่ง เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า จ่ายเงินปันผลรวม หกสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนเมษายน สำหรับการจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล เก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล หนึ่งบาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่สี่นะครับก็คือ บี เจ ซี บริษัท เบอร์รี่ ยุคเกอร์ จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจดำเนินธุรกิจ ห้า กลุ่มหลักได้แก่ หนึ่ง กลุ่มสินค้าและบริการทางการค้าปลีกสมัยใหม่ ซึ่งดำเนินกิจการด้านการจัดการบริหารห้างค้าปลีกสมัยใหม่ รวมถึงร้านค้าออนไลน์ สอง กลุ่มสินค้าและบริการทางบรรจุภัณฑ์ สาม กลุ่มสินค้าและบริการทางอุปโภคบริโภค สี่ กลุ่มสินค้าและบริการทางเวชภัณฑ์และทางเทคนิค และ ห้า กลุ่มธุรกิจอื่นๆ โดยดำเนินกิจการเกี่ยวกับธุรกิจค้าปลีกต่างๆ และแสวงหาโอกาสในการควบรวมการซื้อกิจการ รวมถึงการพัฒนาธุรกิจใหม่ๆด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นครับ งบการเงินไตรมาส สอง ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม สามแสนสามหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ แปดหมื่นแปดร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ ค่าสถิติที่สำคัญ ค่า พี อี ยี่สิบเก้าจุดแปดสาม เท่า ค่า พี บี วี หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายเงินปันผลปี หกห้า จ่ายเงินปันผลรวม หกสิบหก สตางค์ต่อหุ้น โดยครั้งที่หนึ่งขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนเมษายน เงินปันผล ห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น และครั้งที่สองขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนสิงหาคม เงินปันผล สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น การจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล เก้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่ห้านะครับก็คือ เอส ซี ซี บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจเป็นกลุ่มบริษัทชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน ที่ดำเนินธุรกิจมากว่า หนึ่งร้อย ปี ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้หลักบรรษัทภิบาลที่ดี ประกอบด้วย สาม ธุรกิจหลักได้แก่ หนึ่ง ธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง สอง ธุรกิจเคมีคอล และ สาม ธุรกิจแพคเกจจิ้งครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามร้อยแปด บาทต่อหุ้นครับ งบการเงินไตรมาส สอง ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม เก้าแสนสามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับ ค่าสถิติที่สำคัญ ค่า พี อี สิบจุดเก้า เท่า ค่า พี บี วี ศูนย์จุดเก้าหก เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายเงินปันผลปี หกห้า จ่ายเงินปันผลรวม สิบหก บาทต่อหุ้น โดยครั้งที่หนึ่งขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนเมษายน เงินปันผล สิบ บาทต่อหุ้น และครั้งที่สองขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนสิงหาคม เงินปันผล หก บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล สิบเจ็ด บาทต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่หกนะครับก็คือ อี เอ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจดำเนินธุรกิจหลัก สาม กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซล สอง กลุ่มธุรกิจผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน และ สาม กลุ่มธุรกิจอื่นๆได้แก่ ธุรกิจพัฒนาผลิตและจำหน่ายแบตเตอรี่ ธุรกิจบริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจวิจัยและพัฒนาครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทต่อหนึ่งหุ้นครับ งบการเงินไตรมาส สอง ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม เก้าหมื่นสองพันหกสิบเอ็ด ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ ค่าสถิติที่สำคัญ ค่า พี อี ห้าสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี เก้าจุดแปดสอง เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายเงินปันผลปี หกห้า จ่ายเงินปันผลรวม สามสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนมีนาคม การจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล สามสิบ สตางค์ต่อหุ้น และเช่นเดียวกับในปี หกสาม นะครับ จ่ายเงินปันผล สามสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่เจ็ดนะครับก็คือ กัลฟ์ บริษัท กัลฟ์ เอ็นเนอร์จี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นแบบ Holding Company ที่ประกอบธุรกิจหลักด้านการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติและพลังงานหมุนเวียน รวมถึงการจัดหาและจำหน่ายก๊าซธรรมชาติ การลงทุนในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน และธุรกิจอื่นๆครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นครับ งบการเงินไตรมาสสองปีหกห้าพบว่ามีสินทรัพย์รวม สามแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาทครับ ค่าสถิติที่สำคัญ ค่า พี อี ห้าสิบเก้าจุดห้าสี่ เท่า ค่า พี บี วี ห้าจุดสี่เก้า เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายเงินปันผลปี หกห้า จ่ายเงินปันผลรวม สี่สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น โดยขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนมีนาคม การจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล สามสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่แปดนะครับก็คือ บี บี แอล ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจดำเนินธุรกิจธนาคารพาณิชย์ที่ให้บริการทางการเงินครบวงจร แก่ธุรกิจทั้งขนาดใหญ่ เอส เอ็ม อี ตลอดจนฐานลูกค้าบุคคล โดยมีสาขาในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ และมีเครือข่ายในต่างประเทศ ครอบคลุมเขตเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นครับ งบการเงินไตรมาสสองปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม สี่ล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันสิบแปด ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทครับ ค่าสถิติที่สำคัญ ค่า พี อี เก้าจุดหกหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี ศูนย์จุดห้าสาม เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายเงินปันผลปี หกห้า จ่ายเงินปันผลรวม สี่ บาทต่อหุ้น โดยครั้งที่หนึ่ง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนเมษายน เงินปันผล สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น และครั้งที่สอง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนกันยายน เงินปันผล หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น การจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล สามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล ห้า บาทต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่เก้านะครับก็คือ เค-Bank ธนาคารกสิกรไทย จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจดำเนินธุรกิจธนาคารพาณิชย์ ธุรกิจหลักทรัพย์ และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอื่นๆ โดยมีเครือข่ายสาขาที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ และเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า นอกจากนี้ ธนาคารยังมีเครือข่ายการให้บริการในต่างประเทศรวม สิบเจ็ด แห่งใน เจ็ด ประเทศ และมีศูนย์กลางการดำเนินงาน และให้บริการที่สำนักงานใหญ่ครับ ราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อหุ้น งบการเงินไตรมาสสองปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพั พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ ค่าสถิติที่สำคัญ ค่า พี อี แปดจุดสี่สอง เท่า ค่า พี บี วี ศูนย์จุดเจ็ด เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายเงินปันผลปี หกห้า จ่ายเงินปันผลรวม สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น โดยครั้งที่หนึ่งขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนเมษายน เงินปันผล สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น และครั้งที่สองขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนกันยายน เงินปันผล ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น การจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล สาม บาทต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล สี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ พี ที ที บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจดำเนินธุรกิจพลังงานได้แก่ธุรกิจก๊าซธรรมชาติ ธุรกิจระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐาน และธุรกิจที่ลงทุนผ่านบริษัทย่อย หรือกิจการที่ควบคุมร่วมกันและบริษัทร่วมได้แก่ ธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ธุรกิจก๊าซธรรมชาติเหลว ธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่น ธุรกิจน้ำมันและค้าปลีก ธุรกิจไฟฟ้าและสาธารณูปการ ธุรกิจถ่านหิน และธุรกิจที่ให้บริการอื่นๆครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ งบการเงินไตรมาสสอง ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม สามล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาทครับ ค่าสถิติที่สำคัญ ค่า พี อี แปดจุดห้าสอง เท่า ค่า พี บี วี ศูนย์จุดเก้าสอง เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายเงินปันผลปี หกห้า จ่ายเงินปันผลรวม สองบาทสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยครั้งที่หนึ่งขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนมีนาคม เงินปันผล แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น และครั้งที่สองขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนกันยายน เงินปันผล หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ต่อหุ้น การจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล สองบาทสอง สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล หนึ่งบาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปข้อมูล สิบ หุ้นปลอดภัย พื้นฐานแกร่ง สู้ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ผมก็ได้สรุปข้อมูลไว้ตามตารางที่แสดงในหน้าจอนี้เลยนะครับ ซึ่งหุ้นแต่ละตัวก็เป็นหุ้นในบริษัทขนาดใหญ่ มีงบการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง สามารถที่จะสู้กับภาวะเศรษฐกิจได้ผมก็ขอฝากข้อมูลไว้ เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนให้กับนักลงทุนทั้งมือเก่าและมือใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ แต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปแนะนำหุ้นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ